มันหัวแตกพี่โจพี่โจลงไปไปทำพี่โจไปไป้
ชิบหายแล วมันเห็นปะวะ
มันเล่นด้านในครับ
มันเจ็บจอนเหลือก็ได้จอนเหลือก็ได้จอนเลยจอน
เพื่อนไปตายแกโอเคทางไปเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนสองเพื่อนสอง
อะไรจอนเลย ล็อก
Yes.
จะดักเหรอตายพี่โจ
ตายหมด
สวยมาก
Yes.
ตายไปดี
เหมือนค่าที่เคยชิน โอเคได้ละ โอเคเยี่ยม โอเค ลากหัวสบายละ รู้สึกว่ามันไม่ไวเกินไปละ เหมือนค่าที่เคยคุ้นชินผมอยากให้แบบว่าโควิดหมดไปไวเหมือนกันนะจะได้แบบไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างพักผ่อนบ้าง
เห็นปืนหนึ่งกระบอกจะลงทันประวัติลูกซองด้วย
โอ้ เลิกไม่ได้ บอกกับตัวเอง
มันจุบแล้วพี่โจหนามเป้า
เขาดียังไง
พี่โจลอยไปแล้วดีดไปดีกว่าไวกว่า
ผมไม่อยากยิงมันตายครับผมอยากจะสังหารไอ้ตัวที่มันลงมา มันไปข้างล่างอยู่ข้างหน้าจอน มันไปไหนอ่ะขอโทษขอโทษอะไรใครขอโทษอะไรวะ ขอโทษอะไรวะจอน
ฮะ ก็ด่าเขาเมื่อกี้อะจอจะขึ้นลิงขึ้นดีดใช่ปะแล้วมันก็ขึ้นดีดแล้วมันก็โยกไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวาแล้วก็ยืนรอดูจนเมื่อไหร่มันจะดีดมันก็ยืนยืนซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาดีดหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาพอจอวิ่งมาครึ่งทางแล้วมันก็ดีดแล้วก็เลยด่าพ่อมันไปเมื่อกี้
ไม่ไม่ได้ใจร้อนนะจอร์ด
ก็เขาแกล้งจอร์ดอะแล้วตอนนี้มันช่วยพี่โจเมื่อกี้ถ้าพี่โจตายขึ้นมาเป็นไงอะใครจะใครก็จะเบรกทีม
โอ้โห โอ้โหโอ้โหอ๋อมึงเห็นกูไปแค่ตัวแบกใช่ไหมจอร์ด
อ้ำปากครับไปก็จะเจอกับพี่จอถ้าพี่โจตายขึ้นมาจอจะอยู่กับใครอ่ะปั้มมาม
เอาดิให้มันชุบก่อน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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มันไม่ชุบวะอุตส่าห์จะให้มันชุบ วันผมเขียนก็ไม่เหมือนพระเอกละคร มีแม็กซ์ไนเยอะปะมีแม็กซ์ไนเยอะไหมอ่ะคนเล่นสไนอ่ะมีเยอะปะอยากได้สไนบ้างอ่ะไปดู airdrop กันเผื่อได้แม็กซ์ไนสไนผมไม่อยากแลกอ่ะเดี๋ยวผมว่าน่าจะเล่น เอ ดับเบิลยู กับ Barrett นัดแรกอ่ะผมเอา damage ร้อยห้าสิบนัดสองผมเอา Barrett ตามเลยครับเฮ้ยเทปเท้าเทปเท้าไปเทปเท้า
ไปเก็บเท้าไปเก็บเท้า
เบอร์สามมันหมกของ เบอร์สามมัน เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีแข่งนี่หว่าวันที่ไหนวะจอร์ดรายการ เอ็น เจ อ่ะ
อ่าอืม อืมไปเลย
ไป มันมีเพื่อนไม่หนีนะจอด
อยู่ในเมืองแน่นอนเลยมันยังไม่ออกเจ้าจอร์ดหรือมันก็วิ่งไปขวาตามสไตล์จอร์ดวิ่งไปขวาเพื่อจุบอันขวาอันนี้มันไม่จุบมันอยู่ใกล้จะวิ่งไปดักตักขวา
อีกสองวันมีแข่งนะทุกคน ในบ้านมีคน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 
พี่โจเพื่อนไปไหนเนี่ยอ้าวเพื่อนตายแล้วเหรอ พี่เบอร์สี่จุบเพื่อนเลยเบอร์สี่จุบเพื่อนตรงนั้นเนี่ยพี่เบอร์สี่จุบเพื่อน
ช่วยด้วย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 
ตามไปพี่โจพี่โจไหวเปล่าอ้าววงหมดจะหมอยเนี่ย
โอ้ยจอร์ดไม่มีโอ้โหไปอยู่ด้วยกันหมดเลยอ่ะโอ้จบเลย
ไปจุบไม่มีเหรียญอยู่มีเหรียญอยู่
โอเคโอเค
สามเหรียญพอเปล่าวะ
ไม่พอขาดเหรียญหนึ่ง
พี่ก็ดูขอเหรียญเหรียญหนึ่งขอเหรียญเหรียญหนึ่งพี่เบอร์สี่ขอเหรียญเหรียญหนึ่งเอาเหรียญไปด้วยเอาเพิ่มเอาเพิ่มเอาเพิ่มไปตามเหรียญ
จอร์ดไม่มีคนวิ่งมาจอร์ดมีคนวิ่งมาจากทางที่ตายอ่ะ
หัวแตกพี่โจ
สวย
อ้าวอันตตัว วี เอส วี เอส วี เอส มันหัวแตกพี่โจพี่โจลงไปไปตามตัวไปเลย
ชิปหายแล้วมันเห็นปะวะ
มันเล่นด้านในครับ
มันเจ็บจอนเหลือก็ได้จอนเหลือก็ได้จอนเลยจอน
เพื่อนไปตายแกโอเคทางไปเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนตามเพื่อนตาม
อะไรจอนเลย ล็อก
Yes.
จะดักเหรอตายพี่โจ
ตายหมด
สวยมาก
Yes.
ตายไปดี
แป้งแป้ง มามาจอด
หนึ่งสอง
แตก
ตายพี่โจ
เหรียญเยอะจอดเอาชุบเพื่อนได้นะเว้ยโอ้โห
วงแรงมากพี่โจออกมา
ลงตัวป่าไม้อิ่มอะครับ
มาให้จอสวยซะดีๆทำไปยืนยิงจอร์จก่อนเลยไงส่วนกับสองนัดหัวเตกไปดี
ทำมาวะจอดไม่อยากไม่อยากเสี่ยงว่ะ เป้งเป้งมาฮะ ห้าวเหรอ เองมันห้าวเหรอ จะมายิงข้าเหรอ มันยังเร็วไปล้านปีว่ะ
โอลานฟรีเลยอ่ะไอ้น้อง
ใช่มันเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอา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 มาดีมาดียิงหลังเหรอยิงหลังเหรอ แต่ไม่ยิงแม็กนึงเอาเปล่าฮะฮะ
น้อยหนึ่งน้อยอีหนึ่งน้อยอีหนึ่งน้องอีหนึ่งน้องอีหนึ่งเจอทนายไปดิทนายใครอะไรวะอยู่บ้านบ้านไม่ชอบไปอยู่บ้าน
ไปยิงหลังจอร์ดไปยิงหลังจอร์ด นี่พี่โจไอ้วอลหก
ทำป้อมเรียบร้อยมาดิมาดิ
โจจะรอให้
ห้าวเหรอ
เราดูวงก่อนป่ะพี่โจอยู่
ห้า ห้าสองตัวเนี่ยข้างหน้าที่เพื่อนจะไปสองเลย
พี่ก็ดูระวัง
ไปไป ไป ไป
พี่ก็ดูรอพี่ก็ดูรอ
ไป ไป ไปโอ๊ยโอ๊ย
ได้จุบได้ขวาถนนไม่มีแล้วขวาถนนไม่มีแล้วมันมาอยู่หลังเนินบ้านใหญ่แล้วครับ
รู้เรื่องรู้เรื่องเรื่องเพื่อนเพื่อนวิ่งวิ่งไปช่วยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกให้ไป
ลงมาได้เลย
ไป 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 มันยิงมันเลย ไป อุ้ยไอ้อุ้ย
ซ้ายระเบิดซ้ายโดนอีกแล้ว
แม่งเอ้ย
เราเพื่อนเพื่อน
ไป
ทางซ้ายได้เพื่อนจุบได้เพื่อน
ไป ไป
อ่ะ
เป้งเป้งเป้ง มาดิ
แต่เจอระเบิดจอดบ้างเจอระเบิดจอดบ้างปาระเบิดจริงเหรอ
เป้งเป้งมาดิเหลือตัวเดียว ขอเป้งสวยหมด เหนื่อยแม่งยิงยากชิบหายเลย <laughs> ยิงยากยิงยาก คือผมใช้เวอร์ชันใหม่ไงแล้วแบบเมาส์อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ชินมันเลยแบบว่าเล็งไม่ค่อยโดนบ้างอะไรบ้างนะครับ กว่าจะโดนแต่ละทีนอ เหนื่อยจัง <laughs> ก็จบโอเคครับสวัสดีครับก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo ที วี ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo ที วี มารับชมโจที่ live stream ได้นะครับผม
Never run. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.